สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูดาวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันอังคารนี้เราอยู่กันในกิจกรรม กลางแจ้งนั่นเอง เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาดูกิจกรรมอะไร วันนี้คุณครูดาวนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาดูการสาธิตวิธีการเล่นเกมโยนบอลลงตะกร้านั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเล่นกันหรือเปล่าคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเคยลองเล่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ของเราเลยนะคะ ก็จะมีหนึ่งลูกฟุตบอลค่ะ สองตะกร้านั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาสาธิตวิธีการเล่นนะคะ แต่วันนี้คุณครูมีสมาชิกมาช่วยคุณครูด้วยค่ะ เอ๊ะจะมีคุณครูอะไรบ้างนะ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูลูกน้ำนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูชื่อคุณครูน้ำฝนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูแก้มนะคะ
วิธีเล่นนะคะ จะให้ผู้ถือตะกร้าอยู่ห่างจากผู้เล่นประมาณ สอง เมตรค่ะ จากนั้นให้ผู้เล่นนะคะโยนบอลให้ลงตะกร้านั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศวิธีการเล่นโยนบอลลงตะกร้านะคะ ที่คุณครูเก็บมาฝากให้เด็กๆได้รับชมค่ะ ผู้เล่นแต่ละคนค่อยๆโยนบอลลงตะกร้าอย่างแม่นยำเลยค่ะ เอาใจช่วยคุณครูด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่คุณครูเตรียมมาให้สนุกไหมเอ่ย เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ เด็กๆจะได้พัฒนาการทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย เด็กๆจะได้กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ด้านอารมณ์นะคะ เด็กๆก็จะได้สนุกสนานร่าเริงค่ะ ส่วนด้านสังคมเด็กๆจะได้เล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าเล่นกับผู้ปกครองก็ได้ค่ะ และด้านที่สี่ค่ะ ด้านสติปัญญาเด็กๆสามารถคิดแก้ไขปัญหาในการโยนบอลให้ลงตะกร้านั่นเองค่ะ คุณครูหวังว่าสถานการณ์โควิดดีขึ้นจะทำให้เรามาโรงเรียนได้แล้วจะมาเล่นกันที่โรงเรียนได้นะคะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งของเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นตัวเลขไปยังภาพที่มีจำนวนตรงกันค่ะ ไหนเด็กๆลองบอกครูสิคะเลขนี้เลขอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เลขสอง และตัวเลขนี้ล่ะคะ เลขศูนย์และตัวเลขนี้ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เลขหนึ่งนั่นเอง เรามาดูภาพ ด้านนี้กันเลยค่ะ ภาพด้านนี้ว่างเปล่าเลย มาดูอีกภาพหนึ่งค่ะ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพมะพร้าว มีหนึ่งลูก ภาพต่อไป ภาพอะไรคะ ภาพแครอทนั่นเอง เด็กๆนับสิคะว่ามีแครอทกี่หัว หนึ่ง สอง มีแครอทสองหัว เดี๋ยวเราจะทำการลากเส้นกันเลยนะคะ เลขสอง อันไหนนะที่มีจำนวน สองเท่ากับ ตัวเลข อันไหนนะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเห็นแล้ว ลากเส้นได้เลยค่ะ ต่อไปเลขศูนย์ เอ๊ะ อันไหนนะที่มีจำนวนเท่ากับศูนย์ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเห็นแล้วลากเส้นเลยค่ะ ข้อสุดท้ายเลขหนึ่ง เอ๊ะ อันไหนนะ ถ้าเด็กๆเห็นแล้วเด็กๆลากเลยค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามค่ะ ค่อยๆระบายนะคะ เมื่อระบายเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตรวจคำตอบกันค่ะ เลขสอง โยงเส้นมาจำนวนสองไหมเด็กๆช่วยนับสิคะ หนึ่ง สอง ถูกไหมคะ ถูก ต่อไปเลขศูนย์ โยงเส้นมาทางนี้ ว่างเปล่าใช้ศูนย์ไหมคะ ถูก มาดูข้อสุดท้ายค่ะ เลขหนึ่งค่ะ โยงเส้นมาทาง ผลมะพร้าวนะคะ เด็กๆคิดว่าถูกไหมเอ่ย มีจำนวนเท่ากับหนึ่งไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถูก เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมอวดผลงานมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของเด็กๆ ให้ปลอดภัยและแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย